こんにちは。僕の名前はフーガです。僕は13歳で京都に住んでいます。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสมัสมัส
เอาแล้ว
ญี่ปุ่น
ประมาณ
ไฮ ไฮอาริกาโตะไม่ใช่เราจะไปขอบคุณเขาทำไมเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ตอนบ่ายต้อง โคนิจิวะ
คนนิจิวะใช่ไหมคะ
こんにちは。
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ผมชื่อฟูกะครับ
ชื่อฟูกะ เป็นเด็กญี่ปุ่นเลยหรือว่าเป็นลูกครึ่งลูก
ผมเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับไทยครับ แม่เป็นคนไทยแล้วก็คุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อ
พูดไทยได้บ้างไหมครับ
ก็นี่เขาพูดอยู่เนี่ยแหละ
นิดเดียวครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ครับ
พูดไทยได้บ้างไหมครับ
แล้วมาอยู่เมืองไทยนานยังลูก
2 ขวบครับ
2 ขวบตอนนี้เท่าไหร่นะ
13 ขวบครับ
13 อ๋อก็11
13
ปีแล้ว
ใช่ไหมครับ
ระหว่างส้มตำกับอูด้ง ชอบกินอะไรมากกว่ากัน
ส้มตำครับ
เฮ้ย
มาเลย Welcome to Thailand
Welcome welcome
แล้วไปหัดพูดภาษาไทยที่ไหนอะลูก
ฟังมาจากเพื่อนที่โรงยิมครับ
ฟังมาจากเพื่อนที่โรงยิมหรือโรงเรียนครับ
โรงยิมครับ
โรงยิม
ลงยิม
โอ้ลงยิม
เป็นนักกีฬาไงส่งเขานักกีฬาลงยิมเล่นกีฬาอะไรอะลูก
อ๋อเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา
gymnastics ครับ
เป็น gymnastics นะลีลาหรือว่าอุปกรณ์หรืออะไรฮะ
อุปกรณ์ครับ
โอ
อุปกร้ณ์
ทำไมถึงเลือกเล่น gymnastics อะลูก
พ่อให้เล่นที่โรงเรียนแล้วก็มันสนุกครับ
มันสนุก
เหรอคะ เดี๋ยวนะที่ติดอยู่ที่หน้าอกนี่แปลว่าหนูเป็นทีมชาติแล้วเหรอลูก
เยาวชนทีมชาติครับ
โอ
เยาวชน้ ดีใจ
นั่นแสดงว่า
อ่ะ ทีมชาติไทยด้วยอ่ะ
ถามหน่อยสิลูกเวลาเล่นพวก gymnastics เนี่ยครูเห็นบางทีมันก็อันตรายเหมือนกันนะเคยมีแบบอุบัติเหตุไหมลูก
มีตอนเล่นบาร์เดี่ยวเล่น ท่าจบแล้วก็หัวไปโดนบาร์ครับ
โอ
หัวไปโดน
แล้วเป็นไ
้
บาร์
งมั่งตอนนั้น
เลือดออกมาครับที่ข้างในครับ
แตก
เลือดข้างในเหรอ
ใช่
ไอ้ยาคือถ้าภาษาเราก็คือเลือดข้าง
เลือดข้างในสมอง
เลือดข้างสมอง
รักษานานไหมลูก
ประมาณ6 เดือนครับ
โอ
โอ้
้
แล้วเขารักษายังไงลูกต้องผ่าไหม
พาออกครับ
ไอ้ยาผ่าตัดเปิด
แล้วตอนนี้หายสนิทยังครับ
หายแล้วครับ
หายแล้ว
แล้วกลับไปเล่นอีกกลัวไหม
กลัวนิดนึงครับ
ตอนแรกแรกกลัวใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วทำไงก้าวข้ามความกลัวยังไง
พยายามให้ทำครับ
อ๋อก็คือทำบ่อยๆ
ใช่ครับ
ครับ
จนมันหายไปเลยโอ้โหเจ๋งมากรางวัลที่ได้ที่ภูมิใจที่สุดคือรางวัลอะไรลูก
ใช่ครับ ชิงแชมป์ไทยได้ที่1บวกรวมครับ
โอ้โห
ที่หนึ่งเลย
แล้วเคยไปแข่งที่ต่างประเทศบ้างไหมลูก
มีที่ญี่ปุ่นกับฮ่องกงครับ
ที่ไปแข่งที่ต่างประเทศนี่คือไปใน นามของ ทีมชาติไทยอย่างนี้เหรอลูก
มีทีมชาติไทยกับเคียวโตะครับ
คือยังไงคะลูก
เกียวโต
สองอัน
สองอันเลยเป็นไทยด้วย
อ๋อเหรอ โอ้
ทั้งไทย
เป็น
โหเจ๋งอ่ะ
ด้วยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นด้วยได้สองอันเลย
เป็นนักกีฬาสองชาติเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหเจ๋งอ่ะ
ใช่ครับ
แล้ววางเป้าหมายสูงสุดเกี่ยวกับ สายกีฬานี้ไว้ยังไงลูก
อยากไป olympics ครับ
อยากไป olympics
ขอส่งแรงใจ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะ เป็นญี่ปุ่นหรือไทยเราเชียร์แล้วกันนะ
วันนี้ต้องมาโชว์เรื่องนี้แน่ๆแต่ว่าก่อนโชว์ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
เบาะที่นอนสำหรับนักกีฬาครับ
เบาะที่นอน นอน
เอาไว้ใช้ทำอะไรฮะ
ตอนกลางคืนหลับสบายอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่ครับ
นักกีฬานอนเบาะอย่างอื่นไม่ได้เหรอลูก
ได้แต่ถ้านอนเบาะนี้มันจะคลายตัวครับ
อ๋อเอาไว้รักษ
อ๋อเบาะสำหรับเวลาเล่นแล้วแบบ
คลายเส้น
า ฮีลิ่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มา พร้อมไหม
พร้อมครับ
เชิญครับ
เขาบอกโดโซว่ะโดโซ
โดโซ
โดโซโดโซ
สวัสดีครับはじめまして私の名前はพี่ซุปです。どうぞよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
โอ้โห
โชว์โชว์
โอ้โห
โชว์
เขามีภูมิ
พี่ตุ๊กครับ
เอ้ย
ได้แค่นี้ ทั้งชีวิต
อย่าเกินไปกว่านี้
ท่องมากี่วันท่องมากี่วัน
ทั้งชีวิต ฟูกะนี่คือนักกีฬาดาวรุ่งเยาวชนทีมชาติไทยและนักกีฬาประจำจังหวัดเกียวโตของญี่ปุ่นครับ
เข้าใจถูกแล้ว
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เคยดูรายการซูเปอร์เทนมาก่อนใช่ไหมลูก
เคยครับ
รู้ไหมว่าโจทย์ในรายการเราจะง่ายกว่าที่เราไปแข่ง เขาไม่มั่นใจ
พวกเราก็ไม่มั่นใจค่ะ
โจทย์ในรายการซูเปอร์เทนจะท้าทายหน่อยฟูกะกล้ารับคำท้าไหมลูก
รับครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
มา ชนะนี้ลูก
เรียบร้อย
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ที่เราท้าทายฟูกะต้องใช้สถานที่ที่เอื้ออำนวยครับเราจึงไปกันที่สมาคมกีฬา
ครับ
gymnastics แห่งประเทศไทยครับเชิญครับ ขอบคุณสมาคมกีฬา gymnastics แห่งประเทศไทยมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณมากๆครับ และนี่คือฟูกะครับ
เฮ้ย
นี่ ชุดนักกีฬา gymnastics
เฮ้ย
ดูท่าวัวอุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหท่านี้ถ้าไม่ใช่นี่
ท่านี้สุดมาก นี่คือล็อกข้อมือไว้ใช่ไหมลูก
โอ้หุ่น
ล็อกข้อมือไว้
ใช่ครับ
นี่คือโจทย์แรกครับอุปกรณ์ห่วงครับ น้องจะต้องทำ3ท่าครับ Scale Straddle L sit และท่าสุดท้ายครับท่าที่3 Handstand ครับ
โอ้ อันนี้ยาก
ฟูกะต้องทำ3ท่านี้ต่อเนื่อง
ครับ
และแต่ละท่าต้องทิ้งค้างไว้ท่าละ3วินาที คือแต่ละท่านี่ ความยากของแต่ละท่าคืออะไรลูกฟูกะ
ใช้แรงเยอะมากครับ
ใช้แรงเยอะมากคือต้องแข็งแรงมาก
ท่าสุดท้ายเนี่ย
ต้อง ครูเงาะติดใจกับท่าสุดท้ายใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับท่าไอ้ท่า
โอ้โหท่าสุดท้ายอ่ะ มัน
handstand เนี่ยหนูว่า
คือมันไม่ได้สามารถเอามือ
ถ้า
ท่านคณะกรรมการครับดูหน้าเขาดูหน้าเขา
ยันไว้ได้อ่ะ ยากไหมเอางี้ยากไหม
ไม่
ยากนิดหนึ่งครับ
ยากนิดนึง
คือหนูก็พอค่อนข้างพอจะดูไอ้พวกยิมนาสติกสมัยก่อนน่ะสามท่าเนี่ยถ้าลำดับความยากคะแนนความยากเนี่ยไอ้ handstand สุดท้ายยากสุด
ท่าสุดท้ายนี่ถือว่าโหดมากแล้วครับเราท้าฟูกะ3ท่า ท่านผู้ชมครับกำลังใจให้น้องด้วยครับ ทีมงานครับต่อเนื่องเลยครับ นี่คืออุปกรณ์ตัวช่วยครับในการขึ้นห่วง
ยืนก่อน
เอาละครับพร้อมแล้วครับ ค่อยๆทิ้งตัวลงมาครับ ท่าแรกครับ ได้ไหม
เฮ้ย
2 3ผ่านครับ ท่าต่อไปเอาซิทครับ ผ่านครับสุดท้ายครับ handstand เอ้ย
โอเค
โอ้โห นี่
เฮ้ยแถม
โชว์เลย
โอ้โห สวยงามเนาะ เนื่องจากว่าเด็กคนนี้เก่งครับโจทย์ที่เราท้าทายเขาจึงมียากขึ้นไปอีกครับ
ครับ
ทีมงานครับมาเลยครับ อุปกรณ์นี้คือบาร์เดี่ยวครับ ท่านคณะกรรมการครับ
ตัวนี้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมครับเป็นการหมุนตัวแล้ว
ใช่ครับ
แล้วฟาด
ศีรษะไปฟาดโดนพอต้องเล่นอุปกรณ์ชุดนี้ มีกังวลใจไหม
มีอยู่นิดนึง
นิดหนึ่งแต่ว่าเราก้าวข้ามมันได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เราชนะ
ซ้อมเยอะครับ
ซ้อมเยอะๆก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับไปดูกันว่าเราท้าทายอะไรครับ อุปกรณ์บาร์เดี่ยวครับ ทีมงานนำบางสิ่งมาครับ
อ๋อต้องลง
นี่คือการกำหนดจุด
แม่น
ตกครับ
โอ้โห
ให้น้องแสดงความสามารถลงมาบนพื้นที่ 50 คูณ 50 เซนติเมตรครับ ภารกิจนี้ฟูกะต้องทำท่า Giant Swing หมุนตัว 3 รอบ แล้วเหวี่ยงตัวเองลงมายืนภายในกรอบพื้นที่
อือหือ
50 คูณ 50 เซนติเมตรครับ
โอ้ย เล็กไป
คือเวลานักกีฬายิมนาสติกลงมาลูก ถ้ายืนนิ่งๆเนี่ย จะไม่ถูกหักคะแนนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าขาขยับโดนหักเยอะไหมลูก ขั้นต่ำเท่าไหร่ลูก
นี่ 0.3 ครับ
0.3 คือเขา
โอ้
อืม
หักกันแบบนี้ แต่ของเราง่ายกว่าเยอะ
อ่า
อืม
เราขอแค่ว่าอยู่ในพื้นที่
อ๋อเหรอ
ครับ
อันนั้นน่ะยากพี่ อันนั้นน่ะยากเพราะว่าเวลาเขาลงมาเนี่ยลงตรงไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาอะไรขอแค่ให้นิ่งปึ้ง
ครับ
แต่อันเนี้ยพี่มีเป้าหมายมี mark ให้เขาเขาจะต้องหมุนลงมาตรงนั้น
ครับ ตรงนั้นเลย
เพราะฉะนั้นมันก็จะยากกว่าพี่จะบอกว่าง่ายกว่าไม่ได้ครับพี่สุครับ
เอ้าเหรอ อ๋อ อันนี้ยากกว่าเหรอ
ยากกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้ยากกว่าเหรอฟูกะ
ใช่ครับ
เอาโถเราไม่รู้
อืม
โอเคไม่รู้ไม่ผิด
ไม่เป็นไร
ไรเดียงสา
ไม่รู้ไม่ผิด
ให้โอกาส
จริงๆ
3 ครั้ง
อ่า
โอ้โอเคโอเค
ในการทำภารกิจนี้นะฟูกะสู้นะลูก เชิญเลยครับ นี่คือโค้ชนะครับ โค้ชเป็นอดีตนักยิมนาสติกทีมชาติไทยนะครับ Giant Swing นะครับ ไปแล้วครับ 1 2 3โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้
เกือบอ่ะ
เกือบเกือบเกือบ
โอกาสเหลือ2 ครั้งนะลูกนะ โอกาสครั้งที่2ครับ ขึ้นแล้วครับ เขาต้องแกว่งตัวเองให้มีแรงมากพอนะครับเพื่อทำท่า Giant Swing ครับ นี่คือการส่งแรงก่อนนะครับ ไปแล้วครับ 2 3
เร็วนะพี่ มาแล้วเป๊ะเอ้ยโอ้โห
ปึ๊บ โอ้ ย
นิดเดียวอ่ะคาบเส้นน่ะ
เลยไปนิดเดียวโอ้โห
แต่สวยนะลงมาสวยนะ
ลองดูท่าลงครับท่านี้โอ้สวยมากเลยอ่ะเหมือนอุลตร้าแมนอ่ะ
โอ้โหแล้วขาไม่ขยับด้วยอ่ะ
โอ้โห รู้สึกยังไงลูกตอนนั้น
นิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ผมว่าถ้าไปแข่งนี้ลงอย่างนี้นี่ได้เต็ม
จริงๆ
ใช่
เลยเนี่ย
อย่างนี้คือนี่คือได้แล้วใช่ไหมลูก
ได้เต็มได้เต็ม ได้
ได้
ถ้าแข่งได้แล้วใช่ไหมลูกแสดงว่าของเราที่มีกรอบให้เนี่ยง่ายกว่า
ยากสิครับ
ยากกว่าสิครับ
อ๋อยากกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าใจว่าง่ายกว่า
ทำไมเขาดูเข้าใจอะไรยากจังเลยคะ
โอ้นี่ยากกว่าลูกยากกว่าแต่เรามีโอกาสให้อีกครั้งหนึ่ง
เออ
ท่านผู้ชมครับ
อ่ะอีกทีหนึ่ง
โอกาสครั้งที่3ครับ นี่คือรวบรวมสมาธิครับ
รวบรวมสมาธิ
มาแล้ว
โอ้โหเนี่ยจังหวะเร็วเนี่ยโอ้โหไป
ดูนะครับ เฮ้ย
โอ้โหไป
ดูนะครับ เฮ้ย
โอ้โหไป
ดูนะครับ
เย้
เฮ้ย
โอ้โห
เยี่ยม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวขอชมภาพช้าครับโอ้
โอ้ดู
สวย
โหสวย
ท่าเขา
มาก
มาก
ดิ
เลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โหสวยมาก
มั่นใจอ่ะต้องเป็นคนมั่นใจมากอ่ะ
ลงกรอบเป๊ะครับ ดูการจัดระเบียบร่างกายครับ โอ้โห
โอ้โห
ยอดเยี่ยมครับ
อยู่ในกรอบอ่ะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ให้นะให้นะ
ยืนยันชัดเจนไม่เลยครับ
ไม่เลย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 
ชัดเจนเลย
ท่านคณะกรรมการครับ เพื่อเห็นความสามารถของฟูกะกันจะจะเรามีโจทย์ท้าทายบนเวทีซุปเปอร์เทนครับ
โอ้โหอยากเห็นแบบสดๆอ่ะ
ทีมงานครับอุปกรณ์ชุดใหญ่ขึ้นมาเลยครับ
โอ้โห มาแล้ว
ที่กำลังขึ้นมานี่คืออุปกรณ์ถนัดของฟูกะครับ ม้าหูครับ ท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวให้น้องโชว์ให้ดูว่าท่าม้าหูเนี่ยปกติเล่นกันยังไง
ครับ
โอ้โห โอ
เฮ้ย
้
เหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันยากตรงไหน
ครับ
ก็ขึ้นไปหมุนไปหมุนมาเพื่อให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นฟูกะลูกจะให้หนูสอนกรรมการเล่น ให้เลือกว่า อยากสอนใครตอนนี้อำนาจอยู่ในมือฟูกะลูกฟูกะอยากสอนใครลูก ใครนะลูก
พี่ห้อย
พี่ห้อยคนไหนคือพี่ห้อยครับ
ฝากน้องเขาด้วยชื่อเมื่อกี้มันดูตรงแตงไงก็ไม่รู้มันดูห้อยๆ
พี่หอยครับน้องเชิญครับ
เอา
เอ๊ะพี่หอยวันนี้พี่หอยไม่เหมือนเดิม
ทำไมฮะ
ทุกทีเวลาพี่จะออกมาพี่จะมีถอดเสื้อแล้วเดินมาจี้จี้
ผมเชื่อว่าแค่ขึ้นอ่ะจะขึ้นยังไงก่อน
อ่ะลองสอนท่าพื้นฐานเอาง่ายสุดลูกเอาท่าง่ายสุด อยากให้ทำท่าไหนครับ
Scissor
Scissor ทำไงลูก scissor
เขาให้
อ๋อขาโอ้โหนั่นง่ายเหรอลูก
เอาขาไปหน้าแล้วก็
ง่ายง่ายใช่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 
กางขาแล้ว
คือ ไขว้ไปไขว้มาไขว้ไปไขว้มาแค่นี้ง่ายง่ายง่าย
ไปคนไหนทำตาม เอาง่ายกว่านั้นลูกของง่ายกว่านั้นมีท่าอื่นไหมลูก
เอาแค่เอาตัวขึ้นไปให้ได้อะลูก
ไม่มีอันนี้ง่ายสุด
อันนี้ง่ายสุด
อันนี้ง่ายสุด
พี่ต้องเชื่อเด็กเขาเป็น
เอา
อ่ะ
เยาวชนทีมชาติ
ดิเอาดิเอาดิยังไง
ฟูกะ ทำให้ดูทีหนึ่ง
ลองดู ทำให้ดูลูก scissor
ปั๊บ
ปึ๊บ
ไขว้ไปไขว้
ปั๊บ
โอ้โห
มาไขว้ไปไขว้มาเห็นไหมล่ะ
นี่ง่ายสุดเหรอลูก
พี่หอยทำได้ท่านผู้ชมปรบมือให้พี่หอยนะครับ อธิบายลูกให้ทำไงลูก ใช้ตัวไหนขึ้นลูกใช้ตรงไหนดึงตัว
แขนดึง
แขนดึงแขนดึงขึ้นไป
อย่าเอาหัวลงนะ ทุเรศทุลังเหลือเกิน <laughs> ลงยังไงอะนั่นอะ
ท่านผู้ชมครับพี่หอยครับ
นี่ ไม่ได้อ่ะ
ทุเรศทุลังมากพี่เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ท่านคณะกรรมการครับ เราเห็นแล้วว่าท่าของ gymnast เนี่ยไม่ง่ายสำหรับอุปกรณ์ม้าหู
ไม่มีทาง
ท่าที่เราจะท้าทายน้องฟูกะมีชื่อว่าหมุนตัวขาชิดข้างม้าหูครับหรือว่า Side Support Circle
ครับ ขอชื่ออีกทีได้ไหมฮะ
Side Support <laughs> ภาษาอังกฤษคือท่า Side Support Circle ครับ
อ๋อเหรอครับผม
ครับ
อีกครั้งได้ไหมฮะ
เอาอะใจร้ายเขาท่องมา Side Support Circle
เออ
ขอโทษเห็น
หมุนตัวขาชิดข้างม้าหู
เออ
เห็นตอนพูดตาลอยๆ
ตาก็มองคิวไงมอง cue card ไง
ขอโทษ
ใจร้ายกรรมการใจร้ายอะ
ได้ได้
ฟูกะทำให้ดูได้ไหมลูกมันทำไง Side Support Circle ลูก หมุนตัวขาชิดข้างม้าหูทำ 2-3 ทีพอนะลูกนะเดี๋ยวเหนื่อย โอเคโอเค
โอ้อันนี้ยากอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เราท้าทายฟูกะครับ ให้ทำท่านี้ต่อเนื่อง 30 วินาทีครับ
ท่าอะไรนะครับ ท่าอะไรนะครับ
Side
Side support circle หมุนตัวขาชิดข้างม้าหู
support circle ขาชิดข้างม้าหู side support circle นี่พี่ท่องจนหูเขาจำได้แล้วเนี่ย
ถ้าพี่สงสัยนะพี่ถามโก้ เขาจำ
ผมจะไม่ถามคุณแล้ว
พี่ถาม
พี่
เดี๋ยวถ้าผมสงสัยชื่อท่าผม
หมุนตัวขาชิดข้างม้าหู side support circle จะบ้าหรือไง
โอเค พี่สงสัยพี่ถามโก้พี่ถามโก้
ครับ จะไม่ถามคุณแล้ว
เวลาที่เราท้าทายคือทำต่อเนื่อง30วินาทีครับนั่นหมายความว่าต้องสมดุลต้องต่อเนื่องและต้องแข็งแกร่งมากพอประจำที่ครับทีมงานครับขอนาฬิกาจับเวลาครับ ฟูกะพร้อมแล้วลูก เตรียมตัว พร้อม จับเวลาครับ ไปแล้วครับ ต่อเนื่องมากครับ นี่คือน้องเสียงหอบไปแล้ว10 วิครับ15 วิไปแล้วครับ
เฮ้ย
20แล้วลูกอีก10 วิลูก
ลงช้าลง นิดเดียว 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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อีก 3 ทีลูกไป
ครบแล้วลูก
ได้แล้ว
ไปต่อต่อได้
โอ้โห
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยครับ
เหมือนจะไม่เหนื่อยนะเอาคนดูแบบเหมือน
เหนื่อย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 
แต่เห็นเขา
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากนะ
เดี๋ยวน้องหายใจลึกๆก่อนให้น้องหายใจลึกๆก่อน ไม่เหนื่อยใช่ไหมลูก
เหนื่อย
เหนื่อยมากเดี๋ยวให้น้องได้พักเหนื่อยก่อนแล้วก็ระหว่างที่น้องพักเหนื่อยเนี่ยผมมีโจทย์สุดท้ายมาท้าทายน้องฟูกะครับเป็นโจทย์ที่ไม่ใช่กีฬายิมนาสติกครับ เป็นโจทย์ที่เราคิดขึ้นเพื่อท้าทายฟูกะโดยเฉพาะครับฟูกะลุกมาทางนี้ก่อนลูกพักผ่อนก่อน ทีมงานครับอุปกรณ์สุดท้ายมาเลยครับ เราใช้ทักษะของกีฬายิมนาสติกมาประยุกต์เป็นเกมเพื่อท้าทายฟูกะครับโจทย์นี้เราท้าทายฟูกะ ให้เคลื่อนที่ด้วยแขนครับ พูดง่ายๆคือใช้แขนเดิน
Handstand อย่างเงี้ยเหรอคะ
เดินไปตามราวเหล็กที่เรากำหนดให้ก็เมื่อถึงจุดสุดท้ายครับ
ใช้แขนกระโดดเนี่ยหรอ
ใช้ขาเหยียดตรงขึ้นไปเพื่อถีบให้ลูกโป่งแตก จากจุดเริ่มเดินด้วยแขน ไปถึงจุดสุดท้ายลูกโป่งแตกนี้ฟูกะ ต้องทำภายในเวลา30 วินาทีครับ ฟูกะ สู้นะลูก ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้น้องครับ
แต่ โดยที่ไม่ขาไม่ถึงพื้นเนี่ย
ท่านคณะกรรมการครับ เดินทางตรงเนี่ยยากระดับหนึ่งแต่พอขึ้นทางเฉียงครับ
นั่นไง
อันนี้น่ากลัวที่สุดเลยอะ
โอ้โหมันจะยากขึ้นอีก 2-3 เท่าครับแล้วเมื่อถึงจุดนี้ต้องกระแทกให้ลูกโป่งแตกทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลา30 วินาทีนะครับฟูกะพร้อมไหมลูกประจำที่ครับ ถ้าฟูกะพร้อมแล้วชูมือบอกเรานะครับ พร้อมนะครับเตรียมตัว เริ่มครับ สวยงามมากครับ โอ้โหนี่ตั้งฉากเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่เป็นทางอันนี้
ไอ้นี่ตรงขึ้นเนี่ยตรงขึ้นเนี่ย
เหลือ 20วิลูกสบายสบาย สบายสบายลูกโอ้มันยากมันยากครับ
สู้เขา สู้เขาค่อยๆค่อยๆดีดี
นิดเดียวลูกเวลาเหลือลูกเวลาเหลือ
ดีลูก ไม่เป็นไรลูกเวลาเหลือ
นิดเดียวลูกนิดเดียวได้แล้วลูกได้แล้ว
โอเคโอเค
นั่นแหละ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเค
เหยียด
นึกว่าไม่ทันตรงงอนึกว่าไม่ทันนะ
ใช่
นึกว่าไม่ทันนะ
หัวใจจะวาย
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับ ได้เห็นความสามารถฟูกะ รู้สึกอย่างไรกับเด็กคนนี้ครับ
โหครูแบบทึ่งมากเลยอ่ะสิ่งที่ฟูกะทำให้พวกเราดูนะลูกนะมันมาจากการที่หนูฝึกซ้อมอย่างมีวินัยอีกอันหนึ่งที่ครูชอบในหนูมากๆเลยตอนที่หนูบอกว่าหนูเคยพลาดอุบัติเหตุแล้ว หนูก็มีความกลัว แต่ความเจ๋งของหนูคือกลัวเหรอกลัวก็ทำซ้ำเลยทำจนกว่าความกลัวมันจะแพ้เราในทุกอย่างวันนี้หนูทำอะไรในโลกทำซ้ำลูกแล้วเดี๋ยวหนูจะเป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่หนูทำและพวกเราจะคอยเชียร์วันที่หนูไปโอลิมปิกนะลูกนะขอบคุณครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
พี่ซุปแจ้งเรื่องความสามารถแจ้งเรื่องความฝันของฟูกะไปที่พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดแล้วพี่ๆเขามีบางอย่างจะมอบให้ฟูกะครับไม่มองด้านนี้ลูก นี่เดินหน้า39พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของฟูกะด้วยครับ หันมามองได้แล้วครับ
เอ้ย
ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
น่ารัก
พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดให้ไปหาว่าที่เมืองไทยจะหาเบาะแบบนี้ได้ที่ไหนเราก็ไปค้นพบว่ามีที่นิชิคาวะแอร์ไทยแลนด์
เท่านั้น
เขามีจัดจำหน่ายอยู่ที่สยามทากาชิมายาปรากฏว่าพอติดต่อกลับไปพี่เขาทราบว่าฟูกะต้องการเพื่อไปใช้ทำอะไรเขาบอกว่าตรงนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายให้ฟูกะฟรีเลยลูกขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ฟูกะมาจับหน่อยลูกมาจับหน่อย ท่านคณะกรรมการครับมันนุ่มมาก มันนุ่มมาก
คือเวลาแบบพอเล่นกีฬาเสร็จแล้วนอนพวกนี้จะ
ใช่
ผมบำบัดนะเนาะ
ใช่
บำบัดเนาะ
บำบัดครับคือทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว
อ๋อ
ขอบคุณมากๆนะครับนิชิคาวะแอร์ไทยแลนด์นะครับฟูกะครับพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดก็ถามว่าเอ๊ะเรายังสนับสนุนฟูกะอะไรได้อีกทีมงานก็บอกไปว่าเวลาที่น้องเดินทางเนี่ยไปแข่งขันเพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายครับดังนั้น
เออ
นมเปรี้ยวดัชมิลคิดขอมอบทุนสนับสนุนให้ฟูกะในการนี้ 20,000 บาทจากนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ ดีใจไหมลูก
เหมือนคนญี่ปุ่นนะ
ดีใจครับ
วันนี้ ได้เบาะด้วย ได้ทุนไปสนับสนุนการแข่งขันด้วยรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีนะลูกนะ ฝึกฝนแล้วก็จะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นอัจฉริยะพันจิ๋ว gymnast ของเรานะครับน้องฟูกะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับฟูกะลูกขอบคุณครับ
สุภาพมากอะลูก
ไปผสมญี่ปุ่นเลยนะโอ้ยแทบจะโค้งแบบ
จริง
เบาะแบบนี้ราคาสูงมากนะครับ
ทำพิเศษอะเนาะ
มันเป็นอะไรอะข้างในอะ
ผมจับดูแล้วมันเป็นอุปกรณ์มันไม่ใช่เบาะธรรมดามันเหมือนเวลาเรานอนไปแล้วมันจะพอดี
support
support อะ
กับร่างกายเราอะ
อืม
<laughs> お疲れ。頑張ったね。どうだった？よかった。何がよかった？ <laughs>
めっちゃ頑張って、しかもこれをいただいたよな。
すごい。
すごくな
よかったんじゃない？
い？言ってること分かったよね。
ちゃんとお礼言った。
ผมชอบที่ทำภารกิจสำเร็จครับ เกมที่ยากที่สุดคือทำฮุกสูงครับ ต้องมีกล้ามเนื้อที่หัวไหล่แล้วก็มีแรงเยอะครับ ผมจะต้องซ้อมเยอะๆ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็นอนให้เต็มที่ครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ มันจะทำให้แข็งแรงครับ
Super10 สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ